อันนี้กูไม่เอาทำเป็นเมียแล้วตาบอดสี
ไอ้นี่ปากดี
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลี๋ม่อกับน้องกะโต่ยด้วยนะคะ
เออเนี่ยเป็นลูกอะต้องดูแลแม่ รู้เปล่า
พ่อแม่แก่แล้ว
เออแม่แก่ละ
ใช่ยานหมดแล้ว
เดินเยอะเดี๋ยวปวดขา
ใช่คือแม่แก่แล้วอะทั้งยานทั้งเหี่ยวแล้วอะ ทำทรงรับไม่ได้ มันไม่ตึง
เดี๋ยวกูเอากลับรูเดิมเลย
เอากลับรูเดิม เอากลับยังไงก่อน
ยัดกลับ ชาวเดอร์เนี่ยนะไม่เห็นน่ารัก
ไม่จะเอาตัวนี้เปลี่ยนเอาตัวนี้ก็ได้
หมาหรือหมีวะเนี่ย
ไม่ซื้อให้จะนั่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมาหาป้าให้แล้วขอป้าโอเคไหม เดี๋ยวมาหาป้าให้ แล้วก็บอกป้าอยากได้นี้โอเคไหมมาไม่มีตังค์อ่ะหนูดี เดี๋ยวนะ
ทำไมมาคนอื่นเขามีตังค์
นี่มาทวิตละบอกว่าหาป้าป้าให้ลูก
ถ้าไม่ซื้อให้ก็จะนั่งตรงนี้แหละนั่งอยู่กับมันตรงนี้แหละ
ไอ้ตุ๊กตาเวนนี่นะทำไมมึงต้องมาอยู่รอหน้าลูกกูด้วยเนี่ย อืมสักที ขึ้นมา ต่อยเหรอ อืม อ่าฮะ จะหยุดหรือไม่หยุดฮะเอ้ยจะตายจะตาย สัตว์เอ้ย ไอ้ลูกเวน ไอ้ลูกเหี้ย
เฮียเรารักไหมครับ
กูไม่รักละเดี๋ยวกูให้คนอื่นเลี้ยงละไอ้เหี้ย เบื่อลูกว่าแม่งไม่ได้ดั่งใจเลย
มาม่าดูสิครับของ ของของดีมีแสงด้วย
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อน กูล้วงซะ ด่ากูปัญญาอ่อนใช่ไหม
ยังยังไม่หยุดเดี๋ยวกูไม่ให้กินนม
อันนี้คดีฆาตกรรมเหรอครับ
มาม่าเป็นลมครับ
น่าจะใช่น่าจะใช่
มาม่าผมเป็นลมครับ
ไม่เชื่อ
เป็นลมก็เฮียลูกเฮียจริงๆเลยลูก
อ๋อใครใครพูดใครพูด เสียงผู้หญิงที่ไหนอ่ะมันจะมี spy
ครับ คดีนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอน
คือนายตำรวจอากาศ
อากาศเอกอาคาอินุเหรอฮะ
มันพอจะรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อมาม่าผมวิ่งมาแล้วก็เป็นลมครับ
ผมไม่เชื่อน่าจะมีเหตุการณ์แบบทำร้ายร่างกายเลือดนองเลย
มาม่าเป็นเมนครับ
โอ้โห
เป็นเมนนะแต่มีลูกนะ
ครับเป็นเมนอีกครับ
ไอ้ทำหมันแล้วหรือเปล่า
ยังครับ
มาม้าจะมีน้องครับ
อ๋อ
น้องน้อง
อันนี้อันนี้ตกเลือดตายหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้แบบ
อ๋อน่าน่าจะเป็นลมครับ สงสัยแท้งไปแล้วครับ
แล้วมามีปลายัง
มายังไม่มีครับ
โอ้โห
เมื่อกี้
นี่ไง
ว่าไม่มีปลา
ไงป้าอยู่นี่ไงลูก ลูก
เรียกพ่อสิลูก
เรียกพ่อสิ
ป๊าป๊า
เรียกพ่อสิ
โอ้โห
ป๊าป๊าสองคนเลย
ขอขอตังค์หน่อยได้ไหมครับป๊าป๊า
เฮ้ยโชคดีเด้อ
เออเจอกันบ๊ายบาย
อยากเลยอยากเลยอยากเลย
ไม่
เอา
ยัง
ไม่แล้วเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่แค่นั้นแหละ
มีคน ค่าเทอมค่าเทอม
ค่าเทอมเท่าไหร่หนู
สองหมื่นต่อวันครับ
ไปโชคดีเด้อ
โอ้ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้เดี๋ยวอ่ะ
โอ้
เศษตังหลังตู้เย็น
คนมันรวยเจ๊
พวกพี่เสื้อดำให้มาตั้งตัวตั้งห้าหมื่นอ่ะ
เรียกอะไรพูดมาเรียกอะไร
กระเป๋าเก้าแปดหนึ่งครับ
เอาไปกินหนม
โอ้ให้ห้าสิบเอ็ด
ไม่ต้องโอ๋ด้วย
บาท
คุณหมออย่าเพิ่งคุณหมออย่าเพิ่งชุบคุณหมอหนีหนีหนีทุกคนหนีไป เดี๋ยวผมชุบเอง
เอ้ยอย่าปล้น
มันปล้นไม่ได้เดี๋ยวลีกเดี๋ยวชุบก่อนชุบหัวใจก่อน
เอาต้องต้องทำการคีย์แบบเบิร์ดน้ำหนึ่งว่าหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าย
เอาชุบเลยครับ
คอเดเวลได้เหรอครับ
อะไรนะครับ
คอเดเวลได้เหรอครับ
เลเวลศูนย์
ไม่ใช่
เลขอะไรเลขอะไร
เป็นคนโกหกเป็นคนไม่ดีนะครับโกหก
เลขอะไร
มาม่าบอกว่าคนโกหกเป็น
เลขอะไร
คนเจ้าชู้หลอกลวงตลอดปิ้นป้อนสถุน
ถามว่าเลขอะไร
แปดแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งครับ
เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ผมจ่ายให้ครับ
แปดร้อยครับ
เอาไม่ต้องจ่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชายคนนั้นจ่ายให้
มาม่าเราไม่มีตังค์ซื้อหมูครับตังค์ซื้อหมูหมด
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอผมหมดตังค์แล้วไปไปไป
มันให้มาเท่าไหร่อ่ะ
เขาให้มาพันหนึ่ง
กูให้มาพันห้าสิบท้ออ่ะโคตรจนเลยมึงอย่าเอานะปลาแบบเนี้ยจน
แบบ
มันมีรถแรงมันมีรถแรง
แก๊งอะไรเหรอครับ
โอ้รถโคตรสวยนะครับ
อันนี้อยู่แก๊งอะไรเนี่ย
ไม่มีฮะ
มันวิ่งไปไหนแล้วอาจจะไปเบิก จี ที โอ มาชัวร์เสียหน้าไม่ได้
คือเบิกไม่ให้ผมนะครับ
เบิกมาโชว์เฉยๆมันอะ
โอ้อันนี้รถอะไรเนี่ยคุณผู้ชาย
รถในตำนาน
ฮัลโหลชากี้
ไม่ค่อยมีใครมี
เฮ้ยอันนี้เคยจะให้มาม่าผมเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ไอ้ที่นี่มันตะลอนปิ้นปันชิบหายเลยสัตว์
มาม่า
ไอ้ชากี้
เออโดนลูก
มาฟังเพลงว่ะ
มาลูกอุ้ม
ว่า ครอบครัวนี้โคตรหลอกลวงอ่ะ
โอ้
เอาจริง
มาม่าเขาบอกว่ามาม่าหลอกลวงครับ
เขาบอกลูกแล้วแหละมายังไม่ได้พูดเลย
โอเคโอเค
ก็เข้ารถมาเขาจะให้มาม่าไงครับ
จริงถ้าเอามาแล้วไม่ให้นี่คือไม่ได้นะ
เอารถมาให้หนูเหรอ
มาม่าชอบสีชมพูด้วยไง
เออเนี่ย
อันนี้มันสี
ถ้าไม่ถ้าไม่ให้เสียหน้านะถ้าไม่ให้เสียหน้านะ
สีม่วงเหรอวะอันนี้กี้มองเป็นสีอะไร อันนี้กูไม่เอาทำเป็นเมียแล้วตาบอดสี
นี่ไอ้นี่ปากดี
สีม่วง
สีม่วงเหี้ยดิกกี้สีชมพู
เออสีม่วงใช่ไหม
ถ้ามันเป็นตอนเช้ายังสีชมพูแต่ตอนดึกมันสีม่วงไง
สีเขียว
โอ้ย
เดี๋ยว
คำหยาบหยาบคาย
สีแสด
แสบ
ฮะ
พอเถอะพอเถอะไปตีลิงกับกูเถอะ
ไปไปไปเอ้ยขึ้นรถมาดิไปไหนอ่ะ
เอาลูกไปด้วยได้ไหมนี่
แกไปคันนู้นเดี๋ยวให้ลูกไปคันดำแล้วแล้วเธอมารถเรา
อันหนูลงไป
ไปไปไปคันดำ
หนูไปคันนู้น
ลง
ตี
มาเร็วอยู่
ก็ได้อ่ะ
ลิงยัง
กับอยู่กับพี่มาอยู่กับพี่
อันนี้ตีลิงยัง
ตีลิงนะตีลิงนะ
อันนี้ตีลิงยังรู้จักตีลิงไหมแรงไหมครับคุณผู้หญิง
คืออะไรอ่ะ แรงฮะ
ติดใจอะดิ
หัวใจจะวาย
โอ้โหไหนว่าใจไว้ทำไงต้องมีซาวละ
<laughs> มาฟังที่ห้องหนูไหม
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเย็นนี้เลื้อนจัด ไม่อยากฟังในห้องอยากฟังในรถอ่ะ
ฮะในรถเลยเหรอ โอ้โห
อ้าวไอ้ดิกกี้เฮียรถพังเลยเวน
อุ้ยลูกตกรถ
จริงเหรอ
นั่นไงนอนตายอยู่นั่นแหละสมน้ำหน้า
รถพัง <laughs> รถพัง มีหมอไม่เป็นไร ดิกกี้โคตรเหลือนอ่ะไป
ลูกมันบื้อไม่ชอบรัดเข็มขัด
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มามิมามิเมื่อกี้พี่ชายเสื้อขาวบอกว่าพี่ชายเสื้อดำอะหม้อกระล่อนปิ้นป้อนด้วย
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
ใช่หรอ
ไม่จริงผมเคยโกหกเหรอ
เราไม่รู้
ผมไม่เคยโกหกใครไอ้เหี้ยโคตรเสือกอ่ะดูดิจะไปแซงคิวเขาอ่ะดูดิดูดิ
<laughs> โอ้ด่าแรงไปเปล่า
เธอกลับไปเดี๋ยวเธอขับไปที่ของเธอนะเดี๋ยวเราซ้อนไปด้วย
โอเค
มานี่ดิ เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับลูก
ขึ้นมา
ไปเลย แล้วมีแฟนยังไงเอาจริง
ยังไม่มีหาหาปลาให้ลูกอยู่
ขี้โม้นี่
ขี้โม้นี่ขี้โม้ผันผือแล้ว
ขี้โม้ให้ตายนี่
ไม่ได้โม้นี่
ขี้ฮก ขี้เต็ด ขี้เต็ด
เองเป็นคนใต้เหรอ
มันอืม ไม่ชอบว่ะหนุ่มใต้อะไรอย่างเงี้ย
ขนตายาวๆชอบอยู่
ฮะ
ฮะหน้าคมๆขนตายาวๆชอบ
แล้วหนวดเยอะๆใช่ไหมหนวดฝึกหนวด
เออไว้
หมันไหม
ไว้หนวดนิดนึง
อยู่มัน อยู่เหมือนโจร ในที่ของเรา
คืออะไรวะ
นี่ไง
เชี่ยจะพากูมาปล้นปะเนี่ย
มาดิมานั่งเล่น
มาถึงแล้วเพิ่ง อย่าฆ่าตัวตายนะพี่ใจเย็น
พี่ครับใจะเย็นครับคุยกันได้ครับ
นั่งฟังเพลงนั่งฟังเพลง วันคืนผ่านเหตุการณ์ที่มันปวดร้าว ร้าวจน เกินใจจะทนไหว รอยแยกแปลก แตกลงต่างใจ ขอฝัน ของฉันเคียงข้างเธอเรียนรู้โลกใหม่
ฮัลโหลฮัลโหล test test
โอบกอดตั
โอบกอดตัวเอง
วเอง ภายใต้เสียงเพลง คืนจันทร์ฉาย แมวไรไข่ เป็นเงาเคียงกาย เฮ้ยผู้ฟังไม่รู้เรื่องกูรู้แหละ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ขี้หกดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่บ่าวอยู่ใต้อยู่ไหน
อยู่นครครับผม
นี่นี่อยู่อยู่อยู่ภูเก็ตนี่
แล้วอยู่ไหน ไอ้ไอ้ดิกกี้แล้วแล้วผม
วาสัน
ผมเด็กภูเก็ต ผมอยู่แถว ผมอยู่ผมอยู่แถวกวางตุ้งเธออยู่แถวไหน
<laughs>
กระทู้ สามกอง เอาเร็วๆอยู่ไหน
พอเหอะพอเหอะไอ้เหี้ย
บางบางเหนียว
เกาะอะไรวะชื่อเกาะอะไรวะลืม
เพอเจอแล้วเพอเจอแล้วไม่ใช่คนภูเก็ตแล้ว
สี่แยกเกาะเออเกาะ
เกาะแก้วเกาะแก้ว
เร็ว
แก้ว
เร็วจะไปไหมเนี่ย
เมื่อก่อนเรียนนี่เรียนนี่เมืองถลางรู้จักเปล่า
เรียนถลางแล้วตอนนี้อยู่ไหน
ก็อยู่ภูเก็ตไง
เรื่องเถลิง
และดิกกี้แล้วมึงรู้ได้ไงว่าอยู่เฉลิมอะ
ไม่รู้กูบอกว่าเรื่องเถลิง
มันมั่ว
ฮะ
มันมั่ว
มึงมั่ว
แล้วเมื่อเฉลิมมันมีจริงนะเว้ย
มีมี
ก็มันมีจริงอะอยู่แถวสะพานหิน
ใช่
ไปเนี่ย
เลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม
ใช่อะไรอะไรแล้วซ้ายอะไร
ฮะ
บ้านบ้าน
<laughs> แต่ว่าเราพูดใต้ไม่ได้ แต่เราฟังรู้เรื่องแล้วก็เราก็ชอบเพลงใต้ด้วย
จริงเหรอ แยดแหม ไอ้ซ้ำขึ้นขึ้นขึ้นเย็นแม่ลงเย็นแม่
<laughs>
ใช่ไหม คนภูเก็ตอ่ะเออคนภูเก็ตแบบนี้แหละ
ใช่ ตรงท้ายด้วยหัวดอ
เออแยดแหมวัวดอ มึงมานี่ที่เดี๋ยวกูเคแค่ แล้วนี่เรามาอยู่นครเดี๋ยวเราก็กลับไปภูเก็ตน่ะนี่อายุเท่าไหร่น่ะ
อายุสิบเก้า
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย เอฟ จี ไหม เอฟ จียี่ห้อรถอ่ะ
ฮะ
เอฟ จี ยี่ห้อรถรู้จักปะ
<laughs>
แล้วเองอยู่เองเองเรียนอะไรอยู่ตอนนี้ อาชีวะ ใช่ไหม
ไม่บอกให้เดา
อาชีวะ
ไม่บอก
อาชีวะอย่ามาเถียงเรานี่เรารู้หมดแล้วเรามีสายสืบ ใช่ไหม
โคตรมั่ว
ไม่อาชีวะก็เทคนิคไม่เทคนิคก็ ภูเก็ตวิทย์ไม่ภูเก็ตวิทย์ก็สตรี ใช่ไหม
ไม่บอก
ยอมรับมาดีๆยอมรับมาดีๆ
อุ้ยหมาดูดิจะเอา
เอาอะไร โอ้ มันคือตัวอีหยังวะโพนี่เหรอ
คนนี้ครับจะเอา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 จะเอาจะเอา
ขึ้นมา
เจ้าบุนี่
เดี๋ยวเอาให้เร็วขึ้นมา
ไม่เอาครับ
นะ
ไม่เอาไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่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 ไปไม่ไปจะเอาจะเอาจะเอา
จะขึ้นหรือไม่ขึ้น
จะเอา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  จะเอาบนนี่จะเอาบนนี่
ดื้อเดี๋ยวไม่ให้กินนมนะเร็วขึ้นมา
เอ้ยเดี๋ยวผมขอไปนี่ก่อนพี่
หนู
ได้
แป๊บเดียวนะ
ดีไป ไปด้วยกัน
อย่างนี้คือเสียงพี่โอเคไหมฟังรู้เรื่องชัดแจ๋ว
โอเคพี่แบบเสียงชัดเลยอ่ะแบบเสียงใสกิ๊กเลย
เอ๊ะไปไหม
ตัวเองขับเลยตัวเองขับเลยใครขับก็ได้ลูกขับก็ได้ให้ลูกขับก็ได้
กำลังจะขึ้น หนูดีขึ้นรถ
เอ้ยนี่มึงมีลูกมีเมียแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
โอ้โห
สด
เองขึ้นมาดี
แป๊บนึงดี
เดี๋ยวข้าทิ้งเองไว้นี่
ฮัลโหลลูก ลูกครับ
ค่ะ
โอ้โหลูกเรียกพ่อไม่เต็มปากอ่ะพ่อน้อยใจมา
จะเอาโมนี่
กี่บาทอะโพนี่อ่ะ
ไม่รู้ครับ
แต่หนูดีเห็นตัวไหนหนูดีก็อยากได้ทุกตัวจะเอาทุกตัวไม่ได้นะลูกมาไม่มีตังค์
เออ ป้าก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันลูกเอ้ยป้ามีแค่สี่แสนเองลูก ไว้ให้ป้าร่ำรวยกว่านี้ได้ไหมลูกเอ้ย ไว้ให้ป้าเอ็ม
เด็ก
จี ก่อนลูกค่อยว่ากัน
เด็กคนอื่นยังได้เลยครับ
โอ้โห แล้วแล้วแล้วลูกให้ป้า เอ็ม จี ก่อนได้ไหมอ่ะ เอ็ม จียี่ห้อรถอ่ะลูก
แล้วแต่ป้าเลยครับ
ฮัลโหลม้า ม้า
ว่าไง
ชอบชอบชอบใจชอบใจแล้วตัวเองอยากได้รถ เอ็ม จี ไหมอ่ะตัวเอง
ฮะโอซีเอา
โอ้โหแล้วแล้วถ้าแบบ เอ็ม จี แบบเนี้ย
ฮะ
เอ็ม จีแบบนี้ไม่น่า
เอ็มจี ผ่านนี้ไม่เป็นไร
<laughs> รักนะจุบุจุบุ <laughs> อะไรนะรักนะแจ๊แจ๊เหรอรักนะแจ๊แจ๊อยากจะพาเธอไปแวะใช่ไหมเพลงเมื่อก่อนอ่ะ
เออเออ
หิวตีนวัยรุ่นเอ้ยขับรถดีๆขับรถดีรู้ว่ารถพี่มันแรง
เขามีเฟซบุ๊กกับติ๊กต็อกด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย